Gssspotted
ไอ้ที่แต่ iPhone กูว่ามันไม่ work ว่ะ
ทำไมอ่ะ
ถ้านั่นนะ
เฮ้ยเดี๋ยวสปอนไอโฟนไม่เข้านะเว้ยแทน
อ๋ออ๋อ iPhone ดีดีทุกรุ่นเลยตอนนี้มือถือไม่แต่คือ Android มันเล่นเกมเราไม่ร้อนมั้งถ้ากูจำไม่ผิดนะเหมือนเพื่อนกูเคยแบบว่าลองอยู่
กูเคยเล่น Android ครั้งหนึ่งแล้วมันแบบว่าตอนนอนอ่ะชาร์จแบตได้ป่ะแล้วมันมีเสียงดังปุกอย่างเงี้ยเซลล์บอกอย่างเงี้ยนะปุกแล้วตื่นมาแบตแม่งแบบบวมอ่ะแบบไหม้อ่ะ
เฮ้ยเชี่ย
กูเคยเป็นครั้งหนึ่งครั้งเดียวเลยแล้วก็แบบไม่เคยใช้ Android อีกเลยกลัว
กูว่านั่นน่าจะรุ่นเก่าหรือเปล่า
เก่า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 มากเลยอะแบบเก่าพอตัวตอนนั้นเล่น
ฮัลโหลสวัสดีครับ
เกมอะไรจำไม่ได้ละ
อุ้ยเขาคุยกับเราอ่ะเดี๋ยวกูเปิดไมค์นั่นน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้หวัดดีครับ
อุ้ยผมรู้
นายนายสวัสดีครับเรา
เอ้ยท่านสมาชิก
พี่ พี่ผมจะร้องไห้พี่
เป็นไรเป็นไร
เป็นไร
มีอะไรใครเสียที่บ้านเหรอเสียใจด้วย
ไม่ไม่ไม่ผมดีใจเจอพี่ใจเย็น
เฮ้ยจริงป่ะพี่คนไหนพู
ลงมาแล้วลงมาแล้ว
ดชื่อด้วยพูดชื่อด้วย
ไหนคนไหนพี่คนไหนพี่คนไหน
ถามเลยครับ
เฮ้ยอย่ามาเล่นอย่ามาเล่นเป็นกลางอย่างงี้ต้องเลือกฝักฝ่ายจังหวะนี้อยู่ในฝูงลิงต้องเลือกฝัก
อุ้ย จริงเหรอ
พี่อาเธอร์เลยครับ
ฝ่ายแล้วหนุ่ม นี่ไงนี่ไงไม่ได้
พี่อาเธอร์ครับ
อาเธอร์เหรอ ตั้ง
ได้ครับ
คือพูดรักษาน้ำใจไอ้ไนท์ก็บอกมาตรงๆก็ได้พี่เข้าใจเว้ย
ไอ้แทนกูยิงนะไอ้สัตว์
ไม่ครับ
ถ้าสมมติว่าดูพี่จริงๆเอาปืนยิงไอ้แทนนี่เอาปืนยิงไอ้แทนให้มันร่วงไปเลยหยอกหยอกหยอกอย่านะอย่านะอย่านะ
ผมเลือกพี่อาเธอร์
อย่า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 
พี่มันยิงไม่ได้พี่
ไอ้ พวกเด็กในช่องมันยิงบ้าๆอยู่เหี้ยเดี๋ยวมันยิงก็มันจริง
เออ
ตายไปหนึ่ง
นี่เข้มข้นนี่หว่าตัวเนี้ย
บอกเลยว่าเป็นงาน
มีเสียงอยู่ในบ้านคนหนึ่ง
มีเด็กเข้ามาช่วยแบกแล้วเย้
อุ้ย M249 มันดีป่ะ
หนุ่ มชื่ออะไรหนุ่ม
เขาไม่ตอบด้วย
ครับชื่อเฟิร์สครับ
เฟิร์ส
โอ้
เฟิร์สเวลาพี่โดนยิงอ่ะเฟิร์สต้องมาโดนยิงแทนพี่นะ
โอเคครับ
เฮียโคตรเฮียเลย
ผม
โอ้
เดี๋ยวพี่เลย
ดูเสียงโอเคครับพี่
<laughs>
เนี่ยคือ
เดี๋ยวผิดหวังกับกูไม่น่ามากดเจอมึงเลย
เฟิร์ส บางทีไม่ต้องก็นั่นไม่ต้องทำทุกอย่างตามนั่นก็ได้
เนี่ยนี่คือพลังของอินฟลูเอนเซอร์พี่เราสามารถใช้ให้เป็นอย่างประโยชน์ได้พี่ อยากชอบเสียงแบบโอเคครับ
<laughs>
พี่ไปหาพี่บ่วงก่อนอยู่ไกลโคตร
บ้านพวกนี้มันเปิดแล้วอ่ะไม่มี
เฮ้ย โอ้ยเฟิร์สช่วยไปด้วยเฟิร์ส
อันนี้จีสปอร์ตโดนเหรอ
ช่วยไปด้วย
พี่กำลังพี่
พี่กำลังวิ่งไปพี่กำลังวิ่งไป
พี่อาเธอร์
เฟิร์ส ทำไมเฟิร์สไม่ปกป้องพี่
แล้วกูโดนไอ้เหี้ยจากไฮเกา
แทนนี้ก็โดน
พี่มาแล้วพี่
มึงชุบกูสิวะไอ้จานมึงชุบไปไหนเนี่ยนะ ชุบกูโดนเหรอ
พี่ยังพี่
เหี้ยโคตรน่ารักเลยสัตว์ช่วยกูด้วย
มันอยู่ตรงไหนอะมันอยู่ตรงไหนอะ
ไปจะหมด
ผมหามันกำลังซ้ำศพผมมันกำลังซ้ำศพผมอยู่ตรงศพผมพี่ช่วยด้วยผมกำลังตาย
อยู่ตรงนี้พี่อยู่ตรงนี้
อ่า
พี่ตายตายแล้วพี่ ไม่นะ
เก่งมากเก่งมากเฟิร์สเก่งมากเก่งมากเก่งมาก
ทำดีมากทำดีมาก ทำดีมากครับ
พี่เราเสีย
เฟิร์ส
คนไปหนึ่งคนแล้วพี่
เฮ้ยเราไม่เสียเราไม่เสียเราไม่เสีย
เฟิร์สเฟิร์ส
คนนี้เสียได้คนนี้เสียได้
ทำไมไม่ชุบพี่พี่อยู่ในจุดที่อันตรายกว่าทำไมไม่ชุบพี่ฮัลโหลเฟิร์ส
ครับผม
เฟิร์สทำเฟิร์สไม่ต้องรู้สึกแย่เฟิร์สทำถูกต้องแล้วเฟิร์สช่วยพี่เฟิร์สช่วยพี่คือถูกต้องแล้วเก่งมากเฟิร์ส
เพราะว่าผม แม่พี่อาเธอร์แล้วพี่ ปืน flare gun พี่
Very good very good
Very good very good.
อะไรแทนเป็นไรเป็นไร
คือตอนนี้หัวกูร้อนกว่ามือถือแล้วอะ
ใจเย็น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 มีอะไรก็คุยกันเว้ยมีอะไรก็คุยกัน
โอเคโอเค
ถ้าบ้านเปิดแต่ของยังอยู่แสดงว่าบอทเปิดเหรอ
ถ้าบ้านเปิดแต่ของยังอยู่แสดงว่าบอทเปิดเหรอ
What the fuck
What the fuck
บอทไม่เก็บของเหรอ
ครับผม
เชี่ย
เมื่อกี้คือแทนโดนบอทฆ่าเหรอ
เมื่อกี้คือแทนโดนบอทฆ่าเหรอ
ไม่ใช่พี่
คนพี่คน
ไม่น่าใช่นะพี่ตะเกียน่าจะเป็นคนนะแม่งแบบอย่างเอาเลย
พี่มันมีโหมดเล่นกับบอทด้วยนะพี่
เล่น
เฟิร์สพูดได้ดีเฟิร์สพูดได้ดี
กับคนนี่แหละดีแล้วเล่นกับคนนี่แหละ
ตะกี้ไม่ใช่บอทใช่ไหมเฟิร์ส
ใช่พี่ไม่ใช่แต่เป็นคน
โอเคโอเคเฟิร์สพูดได้ดีพี่ชื่นใจ
ปลอบ
ไม่แต่ที่
ใจหรือเปล่า
ไม่แต่
เฟิร์
ปลอบ
ที่เฟิ
สบ
ใจหรือเปล่าปลอบ
ร์สบอ
อกว่า
ใจหรือเปล่า
กว่าบอทเล่นกับบอทด้วยนี่คือหมายถึงว่าแทนนี่อ่อนไปให้ไปเล่นกับบอทก่อนเหรอ
มีโหมดเล่นกับบอทด้วยนี่คือหมายถึงว่าแทนนี่อ่อนไปให้ไปเล่นกับบอทก่อนเหรอ
เนาะ
เฟิร์สคิดดีๆก่อนพูดนะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
อ๋อ
คิดดีๆก่อนพูดจริง
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
หมายถึง <laughs> ผมหมายถึง
บอทมันมีบทบอทแต่บอทมันยิงโหดนะพี่
อ๋อ
มันปาระเบิดได้ด้วยพี่
ๆไปแล้วคิดว่าพี่กับบอทอ่ะอันไหนโหดกว่า
อ่าน่าจะ
ตอบดีๆ
พี่
ตอบดีๆ
น่าจะพี่น่าจะพี่ครับ
อ๋อโอ้ยคนน่าฟัง
<laughs> น่าจะไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่เลย
คน
ไอ้
นะเฟิร์ส
น่าฟังคนน่าฟัง
เหี้ยยังชอบเลยว่ะ น่าจะพี่แทนนี่นะพี่
เดี๋ยวพี่วางแผนให้เราจะต้องเดินไปตรงแม่น้ำแล้วก็
ผม
เดี๋ยวนะมันแสดง
คนตายแล้วพูดไม่ได้ชู่ชู่ชู่
เฮ้ย นี่ตรงนี้
ชู่ชู่
ชู่อะไรอ่ะ อืม
<laughs>
พี่บ่วงอยู่ไหนพี่ผมหาพี่ไม่เจอพี่อยู่ไหนอ๋อ
ชู่อะไรพี่
วิ่งตามอยู่ เฮ้ยทำไมมันมีรถลอยอยู่บนฟ้า
ไหนพี่
พี่เห็นรถลอยอยู่บนฟ้าที่200เห็นปะ
เห็น
What the fuck
เฮ้ย
เอ้ยพอยิงปุ๊บหายเฉย
เฮ้ย
What the fuck
ไอ้เชี่ยผีหลอกไอ้สัส
ไอ้ผีรถเนี่ยนะไอ้สัตว์ผีรถฟอร์จูเนอร์เลยนะเหี้ยมึงบ้าเปล่า ไอ้อะไรวะ รอนนั่นได้เหรอ แฮร์รี่ฉันยืมรถพ่อมา
อ่าสนุกจังเลย
เฮ้ยแมวหน้าแทน
เปล่ากูกำลังเสพภาพอยู่
อ๋อเสพภาพเหรอ
ใช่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 
ไงต่อเดี๋ยวพี่ ก็อยู่นี้ว่าจะเห็นใครสักคนเลยพี่
ไม่มีใครเลย
ถามน้องเขาเด็กว่าเอาไงต่อดี
เอาไงต่อดีอะเฟิร์สเราต้องการประชาธิปไตย
ไม่นี่มันขอบวงไงถ้าสมมุติว่า จะมีคนวิ่งข้ามวงมันต้องข้ามสะพานนี้ปะ
เข้าวงไหมพี่ ผมรู้สึกว่าเราอยู่ตรงนี้มันรู้สึกมันอันตรายเกินไปหรือเปล่าพี่
เออว่ะ
อ๋อ
ไม่เห็นไม่เห็น
เห็นพี่เฮ้ยพี่มีคนปาระเบิดด้านหลังพี่ปาเหรอ
เฮ้ยมีเสียงระเบิด มีคนปาระเบิดมาเฮ้ยผมตกน้ำ
ไหนอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงไหนอะ
พี่เจอคนพี่
ทิศอะไรอ่ะทิศอะไรอ่ะ
อยู่เลยพี่
ร้อยร้อย
ชิบหายละกูตกน้ำกูตกน้ำกูตกน้ำ
140 ร้อย 240 240
อุ้ยอุ้ย อุ้ย เฮ้ยอ๋อผมเห็นแล้ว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 อ้าล่วง
พี่ไงนะพี่
อ้าช่วยด้วยช่วยด้วยฟันช่วยด้วย
พี่ผมมาแล้วพี่
แก
เออเออพี่
พี่ร่วงเหมือนกันพี่ร่วงเหมือนกันช่วยด้วย
อุ้ย ล้มไม่พักเลย
พี่มีสโมกไหมพี่อาเธอร์
กำลังคานไปที่รถกำลังคานไปที่รถ
สโมกหน่อยนะไอ้สโมก
เฮ้ยมัน
เฮ้ยขวาเข้าขวาเข้ามากำลังมามากำลังมา
มาช้า
สวยสวยสวยเฟิร์สสวย
มากำลังมาว่ะมากำลังชุบเพื่อน
มันอยู่ซ้ายตัวหนึ่งอะไกลๆอะเฮ้ย
อุ้ย
มาคมพี่มาคมมัน
เฮ้ย
เครื่องอ่ะพี่
พี่หมูชุบน้องทันป่ะพี่
ชุบหน่อยครับ
พี่หมู
ผมครับ
ชุบอยู่ชุบอยู่
พี่เราเจอตี้หัวเครื่องพี่
อย่าแล้วอย่าแล้วเฟิร์สพวกเราคงไม่รอดแล้วเฟิร์สพวก
เราต้องวิ่งแล้วเราต้องวิ่งแล้ว
เราคงไม่รอดแล้วเฟิร์สพี่อยากจะบอกว่าพี่ดีใจที่เราลงเองนะไม่นะ เฟิร์สพี่เก็บแล้วกันเฟิร์ส
เรากำลังฮิวอยู่
พี่ผมชุบไม่ได้พี่
เฟิร์สพี่
เฟิร์สเฟิร์สปล่อยปล่อยปล่อยตายเลยปล่อยตายเลย
เลือดมันไหลยังท้องแล้วเฟิร์สเลือดมันไหลยังท้องแล้ว
พี่ผมขอโทษพี่
พี่ผมขอโทษพี่
ผมขอโทษพี่
ทำดี ทำดีแล้วเฟิร์สทำดีแล้วทำดีแล้วทำดีแล้วเก่งมากแล้ว
เออ
damage ศูนย์
ยิงไกลๆแม่งยิงยังไงวะเนี่ย
อ้าวไอ้นายศูนย์ damage เหรอไอ้นาย
ศูนย์ damage เท่าไอ้แทนเลยไม่ได้ยิงเลย มัวแต่รอขอความช่วยเหลือจากเฟิร์สอยู่ไอ้
ก็แต่นะพี่บอกว่าชุดนี้มาจากไหนอะพี่
พี่
ฮะ
พี่ขอโทษผมสู้ไม่ไหวจริงๆเก่งเก่งแล้วเฟิร์สเก่งแล้ว อยู่ทีมฟุตบอลด้วยเฟิร์สรูปโปรไฟล์เป็นทีมฟุตบอลด้วย
<laughs>
นักกีฬาทั้งในชีวิตจริงทั้งในเกมเลย